และวิดีโอนี้ครับท่านผู้ชมผมจะพาท่านผู้ชมเอารถดัมคันนี้ครับ ไปทำการลากรถดัมที่หน้าไฟอ่ะที่มันจมอ่ะ ขึ้นนะครับผมไม่แน่ใจว่ามันจะขึ้นได้หรือเปล่านะครับแต่ว่า เราก็จะลองดูนะครับท่านผู้ชมครับนะแต่ว่าถ้าเรามีตัวนี้อ่ะมันจะบั๊กนะท่านผู้ชม บั๊กครับผม ถ้าเรามีตัวนี้มันจะบั๊ก วันนี้เราเอาแค่ ตามจริงไอ้ตัวนี้มันไว้สำหรับต่อกับรถไถเนาะ แต่ว่าวันนี้ผมจะต่อกับรถดัมนะครับผม ซึ่งการต่อกับรถดัมเนี่ย มันรู้สึกว่าจะต้องต่อกับรถไถแล้วถอดออกก่อนเอ้า หายเฉย ซึ่งผมไม่แน่ใจว่ามันจะสามารถต่อกับรถดัมได้เลยหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับ แต่คิดว่าไม่น่าจะได้แต่ว่าคิดว่าน่าจะต้องต่อกับรถไถก่อน น่าจะต้องต่อกับรถไถก่อนนะท่านผู้ชม คิดว่านะโอเคเดี๋ยวถ้างั้นเดี๋ยวเราซื้อ รถไถคันไหนมาก็ได้มา คันไหนมาก็ได้ รถไถบ้าบออะไรวะเนี่ย นี่เป็นรถไถบ้าบออะไรครับเนี่ยหรอ อ่ะจากนั้นเราก็ทำการถอดออกนะครับผมแบบนี้ จากนั้นเราก็เอาทำการเอาไปใส่กับ ดัมนะครับ จากนั้นเราก็ทำการต่อพ่วงนะครับผมถ้ามันไม่ถูกทางเราก็สามารถที่จะ กลับได้นะครับอันนี้ไม่แน่ใจว่ามันถูกทางหรือเปล่า ปึ๊บ เหมือนจะไม่ถูกทางถ้าไม่ถูกทางเราสามารถกลับทางนะครับผม กลับทางโดยการหมุนแบบนี้นะครับนะ หมุน90เลยนะครับ ลองขึ้นรถดูเห็นไหมก็ต่อได้แล้วเรียบร้อยนะครับผมทีนี้เราก็ทำการไป วิ่งรถดำเนี่ยไปสามารถที่จะไปทำการ ช่วยได้เลยแล้วกันนะครับลึกหรือเปล่าวะเนี่ย เย้ยโอ้ยบ้าลึกจัด เออลึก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  เดี๋ยว ไม่รู้ไงว่ามันลึกอ่ะโอ้ดูดูดู ดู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  รถใครไม่จะไปรู้โอ้โหคิดว่ามันตื้นๆนี่ว่าคิดว่ามันเป็นบึงเฉยๆไม่ใช่นะครับ เฮ้อเฮ้อ เฮ้อ โอ้ผมก็นึกว่ามันตื้นๆเนี่ยผมเห็นตรงนี้ผมเห็นเกาะตรงนี้มันเดินได้แล้วตรงนี้มันก็ไม่ลึกเนี่ย ก็นึกว่ามันจะตื้นไง โอ้โหอะไรของพี่มาเนี่ยโอ้โหโคตรลึกเลยปะโถเอ้ย อะไรของพี่เนี่ยพี่เอ้ย แล้วลงไม่สามารถลงได้ด้วยนะ โอ้เอามาอีกคันมา อีบ้าเอ้ย แล้วคันนี้มันโอ้ยอะไรตอมมาเนี่ย โอ้ยบ้าตอมเป็นขี้เลยเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ ตอมเป็นอย่างอื่นเลยนะครับผม ว่าเราจะเอาคันนี้ไปดีวะท่านผู้ชม เอาคันนั้นแหละ นะครับผม คันนี้โอเค เฮ้ยแมงวันมันตอมทำไมอ่ะท่านผู้ชมมันอยากตายนักหรือไงเนี่ยฮะ มันมึนอะไรของมันวะเนี่ยโอ้อะไรอยู่เนี่ย เฮ้ยอย่าตอมนี่น้อง อย่าหาตอมดิโอ้ อันนี้เราก็ถอดทิ้งไปเลย แล้วเราก็ทำการมาถอดเอามาต่อตัวนี้ใหม่นะครับท่านผู้ชม ปึ๊บ เปลืองชิบหายเลย ปึ๊บอ่ะ ต่อได้ไหมโอเคปะ ใครไม่จะไปรู้ว่ามันจะจมอะไรบ้าซูมสักหน่อยอะซูมสักหน่อยอะ ขึ้นไม่ได้เลยนะ โอ้บ้าบอจริงๆนะครับผม เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันเนอะสำหรับคันนั้นนะครับผมท่านผู้ชม นี่ครับผมอุ้ย โอ้ย คือตอนนี้ผมถ่ายอยู่ตอนนี้คือมืดตึ๊บเลยนะผม มืดนี่ไม่ใช่กลางคืนนะฝนจะตกครับผม ตอนนี้เวลาบ่ายโมงนะครับบ่ายโมงนะโอ้โหแบบมืดแบบโอ้โห ครึ้มมาเลยอ่ะ โอ้ดูหมอกดิ แหมคุณผู้ชมดูหมอกนั่นเซ่แหมมันเหมาะสำหรับการทำให้รถจมซะเหลือเกิน ใช่ปะ โอ้ซิ่งจังว่ารถอ่ะโอ้ <laughs> เจนเจนลูกพี่เจน มาแรงใช่ไหมเลย โอ้โห เอ้ยโทษโทษโทษ ไปทั่วละผมอะ ออนไปเลยไปเลยไปเลยโอ้เลี้ยวไม่ได้เลี้ยวไม่ได้โอ้ทำไมวะเนี่ยลื่นจัด ลื่นจัดลื่นจัดท่านผู้ชมลื่นจัด เดี๋ยวผมเอานี้ออกก่อน เอา ผ้าคลุมผ้าคลุม เอา ผ้าคลุมมันกดตัวอะไรวะตัวเอ็นเหรอ อ๋อตัวเอ็นนะครับผม ตรงไหนวะทางลงอ่ะอ๋อ เอาเลยแล้วนี่หว่าไอ้บ้าเอ้ย นู่นทางลงอยู่นู่นเอาแล้วนะผมจะลูดทางลงนะ เอ้ยโอ้ยกล้องโอ้ยไปนู่นเลย โอ้ เอาชิบหายแล้วรถคว่ำอีก ฮะ โอ้แล้วคว่ำแล้วจะขึ้นยังไงอะทีนี้อะ โอ้ เอาโอ้โหขอบคุณพระเจ้าเลย ขึ้นเองได้เฉย ขอบคุณพระเจ้าเลย โอ้แล้วเมื่อกี้กล้องแม่งไม่ตามด้วยนะท่านผู้ชม อะไรครับเนี่ยกล้องไม่ตามเนี่ยอะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ย นี่เดี๋ยวเรามาทำการตรงนี้ มาทำการดึงตรงนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวทำการดึงตรงนี้เลยฮ่าฮ่าฮ่า มา อ่ะ มันไปนู่นได้อย่างไรวะเดี๋ยวนะเดี๋ยวคัดก่อนมันมาได้ยังไงวะ มันมาโผล่ตรงนี้ได้อย่างไรอ่ะเดี๋ยวต่อจากวิดีโอที่แล้วเลยแล้วกันนะ เมื่อกี้มันมึนอะไรของมันก็ไม่รู้อ่ะ เอาแล้วเราจะช่วยยังไงวะน่ะ ดูดิมันสไลด์อ่ะ โอ้โหอะไรของพี่วะเนี่ยผมตั้งหน้าตั้งตารอมาช่วยพี่เลยนะพี่ ผมจะมาช่วยพี่เลยนะพี่นะ อ๋อเดี๋ยว ลืมหลุมโอ้ย เดี๋ยวลืมหลุมโอ้ ทั้งจมน้ำทั้งตกหลุม นี่จะมาช่วยเขาจริงไหมเนี่ย เดี๋ยวพี่ เดี๋ยวก่อนลูกพี่โอ้โหลืมหลุมได้ไง โอ้ย เอาไงดีเนี่ยท่านผู้ชม ผมจะเอาไงดีเนี่ยกับชีวิตเนี่ยโอ้โหมันจมสองคันแล้วเนี่ย อะไรผมยังไม่ได้แตะยังไม่ทันทำอะไรเลยเนี่ยโอ้ โหมาช่วยเขาแต่ อะไรวะมาช่วยเขาแต่ตัวเองแบบว่า สาหัสอย่างนี้นะ มันใช่มาช่วยหรือเปล่าเนี่ย โอ้ไหนคันนี้ลองขึ้นเองดูดิ คันนี้ลองขึ้นเองดูดิ คันนี้ก็ขึ้นเองไม่ได้ โอ้ อะไรวะอาการในสาหัสเลยนะเนี่ย มาได้ไหมได้ไหมได้ไหมเหมือนจะได้นะเหมือนจะได้นะไอ้คันนั้นน่ะตายติดเรียบร้อยแล้วครับผม เหมือนจะได้นะ เหมือนจะได้เหมือนจะได้ อะไรหรือเปล่าเขาดูว่าเสียงไมค์มันดูแห้งๆไหม ลองเอาแบบนี้ดูนะเอาแบบแนวนอนดูนะ เหมือนจะได้นะ โอ้โหอะไรวะเนี่ย คือไมค์มันรับเสียงด้านข้างมันไม่ได้รับเสียงด้านบนไมค์บ้าอะไรมันรับเสียงด้านข้าง โอ้โห มันไม่ได้ว่ะท่านผู้ชมเอาไงดีวะเนี่ย โอ้ยหนอเฮ้ย เฮ้ยเอ้า มันไม่ได้เฮ้ย ฝนตกแล้วเหรอ ฝนจะตกฟ้าจะร้อง โอ้ โอ้อะไรวะไม่จมแม่งสองคันสามคันเลยเนี่ยโอ้ คันนู้นก็จมคันนี้ก็จมเนี่ย โอเคคุณผู้ชมผมไม่ช่วยละช่างมันเถอะ เนาะพอแล้วเนาะ คันนี้ก็ขึ้นเอ้าคันนี้ขึ้นเองได้เลยเอ้า คันนี้ขึ้นเองได้ก็หวานหมูดิ หวานไก่ดิอ้าวหวานไก่ดิทั้งนั้นน่ะ <laughs> จะมาช่วยเขาแท้ๆ แต่ดันให้เขามาช่วยมานี่เลยหวานไก่ดิทั้งนั้นน่ะ มานี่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  หวานหวานบอกได้เลยว่าหวาน ไอ้บ้าเนี่ย ไอ้หน้าเบ๋เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ มันต่ออยู่หรือเปล่านะไอ้ต่ออยู่นะ ถอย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 เลย มา โอ้โหแม่งจะมาช่วยเขาแต่ให้เขามาช่วยตัวเองนี่นะมันบ้าอะไรของมันวะเนี่ยโอ้ เป้าหมายหลักคือผมจะมาดึงรถคันนี้นะท่านผู้ชมแต่รถคันนี้พยายามขึ้นเองนะครับขึ้นได้มาช่วยคันนี้แทนนะครับผม เป็นไงอ่ะเจ๋งปะล่ะ ไป ไม่น่าจะยากนะครับผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยากอยู่เหมือนกันนะเนี่ย เอาว่ะยากอยู่เหมือนกันครับผม อ๋อดันถอยก็ได้โอ้มันเป็นรถเปล่ามันไม่น่ายากหรอกลูกพี่เอ้ย มันต้องดันตรงๆเหรอ อืดเอ้ย มันไม่ได้ว่ะทุกผู้ชมครับ เราจะเอาไงดีครับอุ้ย ติดไมค์ไปหน่อยโทษที ตั้งใจเมื่อกี้ตั้งใจ โอเคขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วขึ้นแล้วโอ้ขึ้นแล้วขึ้นแล้วโอ้โหควันกระจายครับควันกระจาย ควันขโมงครับควันขโมงชงเฉงครับผมเดี๋ยวตั้งล้อให้ตรงๆก่อน เอาพี่สตาร์ทเครื่องยังเนี่ย อ๋อมันต้องมาสตาร์ทเครื่องคันนี้ เอ้ยโอเคขึ้นแล้วขึ้นแล้ว มันยังไม่ขึ้นอีกว่ะเอาไงดีวะเนี่ยแม่งกระตุกชิบหายเลยนะโอ้ เกมโคตรหน่วงเลยเกมบ้าอะไรวะเนี่ย โอ้ว้าวมาแล้วมาแล้ว โอเคเรียบร้อยนะครับผม กว่าจะขึ้นได้นั้นเนี่ยแหมไม่น่าเชื่อว่าจะมาช่วยเขานะลูกพี่เนาะ เหมือนมาให้เขาช่วยอ่ะ มาช่วยจมให้เขาช่วยนะครับผม ชื่อคลิปของนี้ของวิดีโอนี้นะเจอกันใหม่นะทุกท่านครับสำหรับวิดีโอนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ ไป